เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วเบรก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 ลูกพี่เบรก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 ไม่ค่ายรถตัวแม่ <laughs> บ่ต้องห่วงค่ะมาเหมือนเฮียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอออย่าถาม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่
นี่ยังอ่ะ
โอ้ ตกใจ เอาสิกลับแล้วแม่นบ่นี่
เออ
ได้ห่อละตี
บ่มีหยังของเลย
ตี อู้ได้กินแต่น้ำ
ได้ค่ะ โอเคพาพี่เสือมาด้วย ครับผม
โซเฟอร์เรานะคะ
โชเฟอร์ค่ะวันนี้รับบทเป็นโชเฟอร์นะคะฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
ค่ะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะโอ้ทำไมรถเราโขงเข่งโขงเข่งเด็กน้อยดินนะคะ
ไม่ไหวนี่ น้ำไหม
ระบบเปิดน้ำก็อยู่ข้างหน้าหรอ
เปิดน้ำไหม
เออ
เปิดน้ำไหม
บ่หอนปานใดดอก
ไหนระบบเปิดน้ำ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอ้ตั้งไว้ข้างหน้าเลย เบย
พี่ชันไหม
เรายังไม่ได้เปิดอะไรเลย
เร่งบนรถที่ก่อนได้ไหม
ยังบ่เห็นเด็กน้อยเลยนะคะ ดากไม่เห็นเด็กน้อยเลย <laughs> อันนี้คือเปิดน้ำแล้วใช่ไหมเสียงดัง
ยังเลยอันนี้ปล่อยลม
อ๋อปล่อยลมก่อน
ค่ะ
นี่
ถ้าเปิดคน
โอ้ย ระบบอยู่ด้านหน้าหมด
ผมจะขั้นในยายสม
จังได้สิถือวะ
พ่อได้ขี่ทำเน่
รางวัลที่หนึ่งอ่ะซื้ออยู่ในห่างบ่ถือจักเทีย
อะไรนะรถนั้นชื่ออะไรนะโชคบุญอุ้มเหรอ
เออโชคบุญอุ้มเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งก่อนรถสีชมพู
คันสีชมพูเหรอโอ้คันสีชมพูอ่ะนะโอ้
แล้วพี่เปีย
เออ
ถ่ายอยู่
วสีอะไรคะพี่เปียวสีอะไร
พี่ปีก็ต้องสีแดงสิคะเฮ้
แดง
สีแดงแรงฤทธิ์
ใช่
โอเคคริสต์มาส
สีแดงแรงฤทธิ์
จะไปแล้วนะคะแม่ปี
สีเขียวเหนียวซับ ค่ะ
เข็มขัดได้เลยค่ะ
จับแน่นๆนะคะโอ้ พระข่ายจับเฮียเด้ นั่งสิขาดเข็มขัดก่อน พี่แซมพี่แซม ปวดแยงโล่เลยติ ไปแล้ว
นี่
แม่แม่ขึ้นรถกันยังเนาะ นู่นไงพี่เสือไหนว่าพี่เสือขึ้นรถด้านหลัง พุ่นพุ่นคุยหยังกันอยู่บุพี่น้องพุ่น เขาจะไปกับเราไหม
ไปค่ะ
ไปเหรอ บุญหลายบุญหลายแบกอย่างน้อ ขากลับรถเยอะนะคะตอนมา ผู้เบามาส่ง นี่ โอ้
โอ้ย
เบรกดีนะครับ เขาดีจริงเบรกเขาอ่ะเอาถอดออกแน่รักนี่
เสาอย่างคนเสาลง
เฮ้ยเนาะ
เสา
โอ้ยเด็กรถค่ะเด็กรถ ซ้ายเลยเพ่ซ้ายเลยว่าสันนะ ตรงเลยครับ บุ้ยซอยเขาขับเสยได้เฮาก็ได้
อุ้ยไปกรุงเทพขึ้นเขาหัวใจอันนั้นเหยียบซอยกู้โซ่
อย่าเบรกไว้ซอยนั่นเนาะ อย่าเบรกไว้ซอย
เขาก็ว่าเป็นอย่างดอกแต่ว่าเจ้าของ
อ่ะผู้นั่งนี่ลุ่นครัวแม่นเนาะ
อะไรวะ ให้ทำบอกให้หยุด
เด็กรถค่ะเด็กรถ แน่ ผ่านฉลุย
เสียนอยู่แล้ว
ขับง่ายไหมคุณสู้
ง่ายค่ะ
มันเป็น
ง่ายมาก
ง่ายมากเพิ่นเคยขับมาแล้วเนาะ
ง่าย มันเป็นออโต้ค่ะมันก็เลยง่าย
เฮายังขับเกียร์หนึ่งอยู่ได้แต่เกียร์หนึ่งหั่นละกับเกียร์ถอย
อันนี้ไม่มีเกียร์ไงคะเหยียบอย่างเดียว
บ่มันเป็นออโต้
แต่มันอยู่ที่เรากะระยะ ค่ะ อ๋อก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ไปโลด แล้วล่ะบ่ขึ้นล่ะบ่
ขึ้นแล้ว
โอ้กำลังไต่ขึ้น ไอ้ลูกเพ่
เสืออะไรไหมคะ
บ้านแล้วถึงบ้านแล้วประตูเปิดแล้วอุ้มบอกดีใจจังเลย <laughs> พวกดาขาเปิ้นเฝ้าออกมาเหยียบเลย บนนีบดอกดีใจจังเลยอุ้มว่าเน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ใดมาอุ้ม อุ้มอุ้มอุ้มผู้ใดมาอุ้ม โอ้ยแม่ห้องเอิญเอาเขาไปหาแม่ขึ้นแล้ว <laughs> อาดลาดสิน <laughs> คุณพอมาแล้วพอป้ามาแล้วพอป้ามาแล้วมาแล้วอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วอุ้ม อุ้มเอ้ยอุ้มอุ้ยใส่เกียร์มาแล้ว มาด้วยลักกี้ลักกี้พามา <laughs> เฮ้ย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 ตุยหนุยตุยหนุยตุยหนุยมาแม่เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วเบรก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 ลูกพี่เบรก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 ไม่ค่ายรถตัวแม่ <laughs> มาแบบบ่ใส่เกียร์เนาะโอ้บ่ผ่อนเกียร์เลยวะ เอ้ยมาจังไดมาแบบบ่ผ่อนเกียร์ ดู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 ฟีอ้าตกใจ <laughs> คุณไม่ไหลสอดออกมาตั้งแต่รถ <laughs> โอ้ยำใดสิลงมาก็ว่า ยำใดสิลงมามาแล้วมาแล้ว ผลมาหับน้องค่ะมาหับน้องดีใจหลาย มา อุ้ยหยัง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 อุ้ยฝ่าวแห้งอุ้ยดีใจแห้ง ดีใจแห้งดีใจแห้ง
หมุนบ้านพี่ปีขึ้นหลายแท้
บ่ต้องห่วงค่ะมาเหมือนเฮียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยอย่าพาแม่ <laughs> ลักกี้ไปไป ไป บ่แม่นมีตังดอก เพิ่นคิดว่าเป็นมีตังเนี่ยเพิ่นคิดว่าเป็นมีตัง
มาแต่มีตังมาหามีตังบ่ท่านมามีตังอยู่บ้าน
มาแต่มีตังมาหับ โอ้ยโซดาแม่ใครเจ้าเลยบ่เบิ่ง ไปลูกไปบ่แม่นมีตัง
ไปไป
ขอบคุณนะคะที่ให้มาด้วยหุ่นโชเฟอร์เฮา
โชเฟอร์แรงดีขนาด
สุดยอดค่ะโชเฟอร์
เบรกหัวซักเนาะ
เบรกเขาดีจริงๆ
รถเขาแรงเนาะเบรกแรงอะเนาะ
ปวดอะเอ้ยดีใจดีใจพี่มาหับค่ะ โอ้
โอ้ผุนพี่แซม
พี่แซมอัดมานำกันกระทับทิม
กับทับทิม
แมนเพิ่นพี่กับน้องเพิ่น พี่กับน้องเขามานำกันได้สัมพ่อตาทับทิมเพิ่นยืนเฟียเขาเหรอแม่เนาะเขาก็ว่าอยู่
เขาบ่ฮู้เนาะ
หมุนกันอยู่
พี่กับน้องเขา
ลูกพ่อหนุ่มเสกคือกัน
แม่เดียวกันน้ำติ
เฮ้ ฮะ
เนี่ยหนูต้องถามพ่อเล็กแต่ว่า ต้องถามมึงไปยังหมอ
เฮ้ดีใจคักน้องมาแม่ มารับน้องนะคะ บ่ได้ไปก็ได้มาหับก็เอาปีว่าอีหลาบ่ได้ไปเต้นหน้ารถแห่นำสาวอุ่มเลย สาวอุ่มเต้นหน้ารถแห่ว่าสั่น มวนทั้งพ่อทั้งลูก
มันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เอ้ย
พ่อใหญ่เสียมคือบ่ไปเต้นรถแห่
มันแต่ยัง อันนั้นกับบุญสู้มาวันนั้นนี่บุญสู้หาหมูย่างเอ้ยดมยังน่ะ
ปะปะปะ
แตงโม
ไปแล้วไปแล้วฝ้าวแห้งฝ้าวแห้ง รีบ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  แซงน้องเลย ทน ถามอุ่มเบิ้งเมื่อยบ่
มาหาแม่แม่เรียกเอาแลนกลับไปหาแม่
เมื่อยบ่อีหล่าเมื่อยบ่พุ่น
แซมก็มากับแม่ทับทิมนะคะ
ทุนนะคะพี่แซมมาถึงแล้วกำลังสิลงรถ ผู้บ่าวสิลงรถละพุ่น
มาเลย
ไปเอาบุญมาอีหลาไปเอาบุญมา
อีหยังไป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 
บ่เบียดกันเลยติบ่เฮ็ดกันเลยติ
พอดีเป๊ะ <laughs> เต็มรถอาญะดิ้นบ่ได้ <laughs> ห้ามดิ้นห้ามตด
พ่อเดียวกันแม่คนละแม่ติคือจังไดเอาเลย
เอาตัวใดสิลงก่อน
กับน้อง
พี่แซมบ่ได้ผูกขาเลยนะนี่
โอ้
โอ้ ขาไม่ได้ผูก เอาลงลงลงดีดี
ลงดีๆค่อยๆสิตก
ดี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  ก้าวขาวะก้าวขาวะเอาเอาโอ้เพิ่นย่านว่ามันสูง กลัวสูงนะ ปาดแบบบ่ได้ผูกขาเลยอะ สองสาวมาถึงแล้ว อาบน้ำนะคะอาบน้ำ ออกมาออกมาให้น้องอาบน้ำจะไปเบียดน้อง ให้น้องอาบน้ำก่อน
เออ ป้ายไปใส่ไปบ้านติ ว่า
เฮ้ย พี่ปีบ่ไปเต้นนำกัน
พี่ปี
พี่ปีบ่ไปเต้นกับอันอุ้มเลยซั่นนะ
ไป ไป ไปบ้าน ไปบ้านนี่ มีตังค์มาอะไรฮอดบ้าน
ย่างวนอยู่บ่นี่ เอ้า
ไปบ้านกาแฟ มีตังค์ปล่อยออกมาเลย
คิดฮอดกันแฮง เออ คิดฮอดกันแฮง คิดฮอดกันแฮง เออ เออ
โอ้ ตัดผม
ใส่มาให้เบิ่งทรงผมเบิ่ง โอ้ หล่อนได้ปะ โอ้ คิดฮอดเขาบ่นี่ คิดฮอดอุ้มบ่ คิดฮอดอุ้มบ่ โอ้ บ้าน เฮ้ย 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 ไปแล้ว เอื้อ เอื้อ มึงเสร็จบ่ เด็กน้อย มึงเสร็จบ่ บอกแล้วว่าอย่ามา อ้าว นั่น พุ่น อุ้มเพิ่นเอิ้นเอาไว้ พ่อใหญ่เต็ม ลูกสาวเจ้าเป็นลักบักนัด <laughs> คาตารุ่นหมา อันตั้งพี่ไปลอยบักนัดมาแล้วพี่ เออ อุ้ม อุ้ม อุ้มเอิ้นเอาตังค์ สิไปไส สิไปซอยอันกาแฟติ ติ โอ้ สิไปซอยกาแฟ <laughs> ไปจอบเบิ่งก่อนว่าซั่น <laughs> เปิดอาดลาดแล้ว
ยังมาหามา
เนี่ย นี่ละ อย่าเก่งหลายเห็นบ่บัดนี้ สิบ่กล้ามานั่นล่ะบัดนี้ ไปทางใดแล่นนำก้น คัน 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 คันเอ้ย คันเอ้ย พุ่นเสียงฮ้องคับบ้านเลย <laughs> เสียงฮ้องเสียงโห่คับบ้านเลย นั่นล่ะ อยากแล่นมานำหลาย เจอมีตังบ่ มีทองบ่เป็นหยัง มาเจอมีตังแล้ว มีตังแล่นไล่เลยเนาะ พ่อใหญ่ทองบ่ฮู้ไล่คนดอก บ่ฮู้ไล่เด็กน้อย โอ้ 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 สิไปลักบักนัดอีกได้ดัน เออ พี่แม่เอามาไว้อยู่พี่แม่ เออ <laughs> จุ๊บจุ๊บ ว่าว่า พี่ปีมาพี่ พี่ปีมาพี่ หมาตีกันก็ซ่างเรื่องของหมาว่าซั่น <laughs> แซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ หิ้วมาได้สองหัวพุ้นตัวนี้ เอาไปน้องนำแน่จักหัว เนาะ ของเขาได้ล่ะ
ไม่ใช่ผมเนี่ยเราไปเมี่ยงขยะได้สิ อาบน้ำ
บ่กินอีก ไปตาย สิกลับบ้านละติ ไปคันไป ไปเอาแม่ตายไปย่าง เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ